ลุ่มเพ่นะหนุ่ย
มันต้มเลยแล้วนะ
เอ้ย ไม่แม่แต่นี่อย่างจะต้มด้วยนี่นัวใจนัวนะตุ้มมาช่วยนู้
น้ำซ้อมนะ
ดูเลยในโรง
น้ำท่วมโอ้โหล้นหนึ่งนี้เลย
ไม่พอมู่เตี้ยบอกพอต้องเอาไม่ได้มาเรียไปมู่ขึ้นบนนู้ นั่นน่ะคือนั่น
อืม
ที่แปลงไว้ไม่แล้วนู่นแต่ โรงตั้งนั้นนี่นะ
ดีแต่ว่านั่นเลยนะ เออ
เดี๋ยวก็นี่ก็มันก็รถไปแล้วนะ
โอ้ยไปเจียงรายลูก เจียงรายวันนี้ไอ้โควิดก็เลยหมาหนูเรื่องวะ
อืมครับต้องระวังโควิด
อืม
เราจะกันไว้ประมาณนี้นะครับผม
อืม เออกระลด
เพื่อเอายอดอ่อนของต้นปาล์มครับ
อืม เอาไปยังเกงกะทิวะ
<laughs>
เอาตรงนี้นะนะ
โอ้ปลานุ่มก้านเลยเหรอเดี๋ยวมา อืม เออได้ได้จากตรงกลาง อืม อืม แม่มปวด
อือหือ
ปวด
ไม่ควรไม่ควร
นั่นน่ะ
ไม่ควร
ถ้าปลื้อกับปวดควัน
หัวอ่อนไหมโอ้หัวอ่อนนะลุงนิดนึง
ปวดควันจกกันนะถ้าปลื้อ
แกงได้เลยครับ <laughs> โอ
รับ้ที่เออ
อืม
เรื่องในรถเลย
ไม่ไม่
ร้อยจัง
ไม่นี่นี่ได้แล้ววันนี้เกะได้นี่ได้
ไม่ได้เก
ได้แล้วนี่เนี่ย
ปลานี่อะไรมานี่
ได้เลยงั้นก็คลิปเป๊กโอ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ชิมดูครับหวานเจี๊ยบเลย
มันยอดมาก
เออ
อืมหวานเหมือนมะพร้าวเลยครับ
น่าร้ายไปนั้นที่ว่ามันลงดินนะ
เออ
อืม
ถึงนี่อ่ะหนู
น้อยน้อย
โอ้ไม่เลยนะ
ไม่เลย
อืมอันนี้อะไรเม็ดนี่
ก็เดี๋ยวนี้เป็น
เคยรู้อยู่ไม่
อะไรพึ่งอ่อนพึ่งพึ่งมาตอมได้กลิ่นหอมแล้วนะ
อืม มันก็เลยลวงลงล้างลง
ยอดอ่อนปาล์มที่เราตัดมาครับผม
ช่วยอันนี้ดู
อื
อืม
ม
อืม
เตรียมทำเมนูเด็ดครับ
แต่หมามันจะได้กินกัน
กาบปาล์มครับที่เราแกะมาครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะเลาะเอายอดอ่อนๆมันครับปลายอ่อน ปลายกาบอ่อนๆครับผม อ่อนเฉียบๆรสหวานครับผม
อืม
ไม่ยิ้มสิ
<laughs>
ผมจอบพิจังว่าแม่ไปรักษา
เออ
ไปหน้าแล้วไปเรียวครับ
ตานิดอย่าลืมยกล้อ
เออเดี๋ยวนะ
ไปเรียวครับนู้น
นี่
เออ
ตู้จังขวามาเนี่ย
นั่นนั่นนั่น เออเรียวครับมาอ๋อเรียวตุยันเออครับผมเรียวพี่ดูไม่กล้า
ผ่านครับ
อือ
โอ้
หนังลั่งเลยผม
โอ้ย ฟรีฟรีล้อฟรีโอ้เครื่องแรงครับเครื่องแรงครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ผมก็หนังผมหนังลั่งมันฟรี
มึงเหลือไปนี่
เรียวกับหนังก็น่าเดียว
เหลือไปนี่
อืม
เหลือไปไหนครับ
ลำตรงว่าเดียวไอ้ความนัวไป
<laughs>
เออ
มันจังขวาไม่ไม่ไม่ไปรถเหรอ
เอาครับ
นั่นนั่นปลาก็มูปลา
<laughs>
เรื่องว่าที่น้ามาเราต้นนู้นเรานู้นนู้นนู้น
อย่างไรต้นบางคนเรื่องต้น
อืม จะไม่รู้
โอ้ทางนู้นก็
เออ
ปาล์มล้มปาล์มล้ม
ปั่นรถปั่นนี้นะ
นั่น ลมแบบนี้ไม่ซื้อ
มันต้องต้นนั่นหนูไม่เรียกว่าต้นเลย
โอ้ปีกา
โอ้ เอาไว้
อ่อนไหมครับ
อ่อนครับ กำลังอ่อนกำลังหวานดี
อ่อนมะ โอ้หวานเลยครับผม
ลองมาจิ้มจิ้มดูจิ้มดู
ครับผม
ไม่เชื่อ เออนั่นแหละ เอามา
อืม หวานหอมครับ
อืม
ไม่ต่างจากยอดมะพร้าวเลยครับผม
ว้าว
ผมกินไม่เยอะๆจ้ะ
เดี๋ยวนู้นมาให้ว่าแต่มันหนัก
โอ้ อะไรอะพวกไม่กิน
อะไรนะแม่
เดี๋ยวลูกแมวลูกยัยมาให้นะ
เอาไปเอาไว้ด้วยเลยไปหยิบเอา
โอ้ได้ได้แม่แม่ได้ครับ
ทำดินู้นไหนนู้น
บ้าไม่เอาเร็ว
เอาลูกนี้ได้ไปซื้อที่กันเนี่ยลูกยัยอันนี้ใช่
ครับ ครับ